สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะดีก่อนที่ออยจะพาไปชมรถสวยๆ ราคา rate ผ่อนเบาๆนะคะออยขอฝากที่ตั้งร้านไว้นิดนึงนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ระหว่างคูขวาเลียวรีหนองจอกนะคะ หรือตรงข้ามกับร้านขนมจีนนะภูเก็ตสาขาหนองจอกนะคะ ลูกค้าเลยไปอีกนิดนึงนะคะ จะพบกับสำนักงานเขตหนองจอกเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปชมรถสวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยววันนี้ออยจะมาเปิดตัวกันที่คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ มาใน rate ผ่อนเบาๆ ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ดีเซล และที่สำคัญได้เป็นกระจกไฟฟ้าราคาผ่อน หกพัน กว่าบาท มีที่ไหนที่นี่ล้ำเลิศจัดมาให้แล้วค่ะ MITSUBISHI TRITON นะคะ สองจุดห้า GL นะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบ กับคันนี้เลย กระจังหน้าโดดเด่นมากๆนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำด้านนะคะ มาตัดด้วยคิ้วนะคะ คิ้วตัว C นะคะลูกค้า สีดำด้าน คันนี้นะคะจะบอกว่าได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ขอบยางขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้า มาพร้อมนี่เลย กันศาสตร์ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านใน ด้านในนะคะ มาพร้อมอย่างที่บอกเลย ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับพวงมาลัย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เบาะหนังได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ลูกค้า ระบบเครื่องเสียงวิทยุนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อ่า และที่สำคัญนะคะ ลูกค้า คันนี้จะบอกว่าใหม่มากๆนะคะ ได้เป็นปีใหม่แล้วด้วยนะคะ ลูกค้า กับเรทผ่อนแค่นี้ และนี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเราได้เป็นตู้นะคะ ตัดใหม่ขนาด สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูในตู้กันนิดนึง ด้านในตู้นะคะ จะได้เป็นตู้นะคะ นี่ บุไม้อัดหนาให้ สี่ มิลนะคะ ลูกค้า อ่า แม็กไลเนอร์ใหม่มาก จะบอกว่าใหม่มากจริงๆ คันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ขออนุญาตปิดนะคะ เราตัดมาให้ใหม่ทุกบานตรงรุ่นนะคะ ไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะคะ ลูกค้า สีได้เป็นสีขาวเดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ ได้เป็น standard ขาวจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการทำสีแต่อย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างเนาะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องก็จะได้เป็นห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการถอดมาทำสีแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า คานหน้าเดิมๆ เมคอาร์ตเดิมๆนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ให้ครบนะคะ ลูกค้า อ่า จะบอกว่าร้านเราการันตีเรื่องพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้า ขออนุญาตปิดนะคะ และที่สำคัญเหมือนที่ออยบอกไปเลยนะคะ คันนี้มาในราคานะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหาออยที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ